โควิด สิบเก้า พ่นพิษทำยอดขายร้านอาหารจังหวัดอุบลราชธานีลดฮวบ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ คลังจังหวัดอุบลมอบแอลกอฮอล์ แปดร้อย ขวด ปั๊มน้ำมันอ่วมยอดขายลดร้อยละ สามสิบ หลังเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ระบาด รายงานพิเศษกินลูกชิ้นสบายใจแยกถ้วยน้ำจิ้มส่วนตัวป้องกันโรคโควิด สิบเก้า ติดตามข่าวทั้งหมดนี้ได้ทางข่าวท้องถิ่นอุบลราชธานี
ใหม่ เอส ยี่สิบหก Gold มี ยู เอช ที แล้ว
New เอ็ม จี Extender กระบะพันยักษ์ให้มากกว่าความแกร่ง
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะพบกับข่าวท้องถิ่นอุบลราชธานีประจำวันที่ ยี่สิบหก มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ค่ะวันนี้พบกับดิฉันจีนัชยาจีปณธิการค่ะ ข่าวแรกในวันนี้นะคะเรายังคงอยู่ที่การติดตามสถานการณ์โควิด สิบเก้า ค่ะทางด้านประธานชมรมอาหาร สองพันหนึ่ง อุบลราชธานีระบุว่าการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ส่งผลให้ร้านอาหารเงียบเหงาและมีลูกค้าลดลงโดยเฉลี่ยร้อยละเจ็ดสิบและบางร้านต้องปิดตัวลงเพราะว่าขาดทุนด้วยค่ะ
งานออกต่างจังหวัด
นางสาววราพรวีรกุลประธานชมรมอาหาร สองพันหนึ่ง อุบลราชธานีกล่าวถึงผลกระทบที่เกิดขึ้นจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ว่าหลังจากมีการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสชนิดนี้ส่งผลให้ร้านอาหารเงียบเหงาและมีลูกค้าลดลงโดยเฉลี่ยร้อยละเจ็ดสิบและบางร้านต้องปิดตัวลงเพราะขาดทุนซึ่งแตกต่างจากช่วงเดียวกันกับปีที่ผ่านมาเนื่องจากช่วงนี้ใกล้วันเชงเม้งทำให้มีลูกค้าสั่งซื้ออาหารเป็นจำนวนมากแต่ในปีนี้ทางร้านไม่สามารถคาดเดาได้เลยว่าจะมีลูกค้าเหมือนปีที่ผ่านมาหรือไม่ขณะที่ร้านอาหารร้านที่ยังเปิดให้บริการก็จะต้องมีการปรับกลยุทธ์ในการให้บริการลูกค้าและให้ขาดทุนน้อยที่สุดรวมทั้งจะต้องคำนึงถึงความปลอดภัยของลูกค้าเป็นหลักประธานชมรมอาหาร สองพันหนึ่ง อุบลราชธานีบอกด้วยว่าที่ผ่านมาทางชมรมมีการหารือกันเบื้องต้นเรื่องการปรับกลยุทธ์อาทิเรื่องการจัดส่งสินค้าการให้ลูกค้าสามารถสั่งซื้ออาหารผ่านทางออนไลน์รวมทั้งจะมีการโฆษณาผ่านสื่อเพิ่มขึ้นด้วยเพื่อให้ลูกค้าทราบว่าร้านอาหารที่ยังเปิดให้บริการมีร้านใดบ้างเปิดถึงกี่โมงทั้งนี้ทางชมรมยังขานรับนโยบายของทางภาครัฐคือให้ซื้ออาหารจากร้านแล้วนำกลับไปทานที่บ้านเพื่อความปลอดภัยของตัวลูกค้าเองและทางร้านอาหารยังปฏิบัติตามแนวทางที่ภาครัฐแนะนำอย่างเคร่งครัดด้วย
ได้รับผลกระทบอะไรยังไงบ้างคะ
โอ้ถือว่าค่อนข้างเยอะมากนะคะ คือจากร้านตัวเองเนี่ย ครั้งแรกสุดนี่แถวหน้าโรงเรียนอนุบาลเนาะ พอวันที่ ประกาศปิดโรงเรียน วันนั้นนะไม่มีลูกค้าทั้งวันแล้วก็รถติด แล้วลงขึ้นเงียบไปหมดเลยถนนเส้นหน้าอนุบาล อันนั้นพี่ปิดก่อนเพื่อน อ่าพอหลังจากนั้นมาก็เริ่มว่ามี อ่ามันก็ระบาดเยอะขึ้นเรื่อยๆ พอกระแสข่าวมาเยอะนี่ร้านแต่ละร้าน ก็เงียบลงทุกทุกร้านนะคะ หรืออย่างอย่างถ้าระดับภัตตาคารเนี่ย ปกติอย่างช่วงนี้เนี่ยจะเป็นหน้า เชงเมงเนาะ เขาก็จะได้พวกที่สั่งของไหว้อะไรเทปีนี้นี่เตรียมของก็บอกว่าจะเตรียมกันไม่ถูก เพราะว่า ไม่แน่ใจว่าลูกค้าจะยังไปไหว้กันอยู่ไหมหรืออะไรอย่างนี้ในใน อีกอาทิตย์หน้าเนี่ยเนาะจะเป็นฤดูการไหว้บรรพบุรุษอะไรเงี้ยแต่ว่าเราก็ต้องเตรียมส่วนหนึ่งอยู่สำหรับลูกค้าที่จะไปทำแต่ว่าอาจจะมีการปรับเปลี่ยน วิธีการว่าทำยังไงมันถึงจะกระทบน้อยที่สุดนั่นส่วนหนึ่งแต่ลูกค้าที่เคยมานั่งกันที่ร้านหลังจากว่าไปไหว้เสร็จเหนื่อยๆร้อนๆแล้วก็คือเอาเอาของไหว้มาให้ร้านช่วยทำอันนั้นคือถ้าเขารับบริการทำอันนั้นก็คือ ลูกค้าต้องลดลงแน่แต่ว่ายังไม่รู้ว่าจะเป็นแบบไหนอย่างน้อยร้านที่จะแน่นจะมานั่งแน่นเต็มๆเหมือนเดิมก็คงไม่สะดวก ส่วนนี้แล้วก็ถ้าอย่างโดยทั่วไปเนี่ยถ้าเป็นร้านอาหารที่เป็นห้องแถว จากเดิมเองนี่กระทบจากเรื่องไอ้การจัดการการขายอย่างใหม่แล้วเนาะเพราะเดี๋ยวนี้มันต้องออนไลน์มันมันมันเป็น เรียกว่าเป็นเรื่องจำเป็นของทุกคนแล้วนะคะเพราะว่าถ้าอย่างแต่ก่อนนี่เรามีเวลามานั่งกินที่ร้านอะไรเดี๋ยวนี้แต่เดี๋ยวนี้เนี่ย คือขับรถออกมาที่จอดก็หาลำบากเพราะฉะนั้น ไอ้ การที่จะลูกค้ามานั่งตามร้านนี่ก็น้อยลงและทีนี้ถ้าร้านไหนถ้าไม่เข้าตามสื่อ ตัวนั้นมันก็ขึ้นอยู่กับการปรับตัวของหน้าร้านเพราะมันต้องมีการให้บริการแล้วก็การจัดการสินค้าที่รวดเร็วรวมทั้งการสมัครรวมการใช้สื่อที่จะสื่อสารกับลูกค้าอะไรยังไงตัวนี้ด้วยก็ทำให้ร้านค้ากระทบไปส่วนหนึ่งทีนี้พอมีโรคระบาด ไอ้
โควิด สิบเก้า
โควิด สิบเก้า เข้ามาเนี่ย ยิ่งหนักไปอีกเลยเพราะฉะนั้นร้านอาหารหลายๆร้านนี่ทีนี้ทางชมรมเองก็เลย ว่าเอ๊ะทำยังไงถึงจะช่วยสมาชิกได้เอาขั้นต้นว่าเออเราจะลองส่งกันเองไหมอะไรอย่างนี้แต่ว่าถ้าส่งทำยังไงเราถึงจะ บริการลูกค้าได้เพียงพอก็ยังมาคิดกันอยู่แต่ขณะเดียวกันมันก็จะกระทบเหมือนกันว่าเรื่องการจัดการการขนส่งอะไรนี่ค่อนข้างจะเป็นภาระต่อผู้ประกอบการยิ่งถ้าเป็นเจ้าของร้านรายเล็ก ทุกๆร้านยอดขายลดลงทั้งหมดเนาะ
ทางด้านผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานีรับมอบแอลกอฮอล์ทำความสะอาดจำนวน แปดร้อย ขวดจากคลังจังหวัดอุบลราชธานี บริเวณหน้าห้องโถงศาลากลางจังหวัดอุบลราชธานีชั้นหนึ่งนายสฤษดิ์วิทูลผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานีรับมอบแอลกอฮอล์ทำความสะอาดจำนวน แปดร้อย ขวดจากนางอำไพวรรณ เปรมพิรักษ์คลังจังหวัดอุบลราชธานีและคณะผู้บริหารการคลังประจำจังหวัดอุบลราชธานีเพื่อให้ทางจังหวัดนำไปแจกจ่ายให้กับประชาชนกลุ่มเสี่ยงและพระสงฆ์เพื่อนำไปใช้ในการป้องกันและลดการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ในจังหวัดอุบลราชธานีส่วนสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ในพื้นที่จังหวัดอุบลราชธานีล่าสุดมีคนติดเชื้อสะสมรวม สิบเอ็ด คนหายแล้ว สี่ คนยังรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาล เจ็ด คนมีผู้ป่วยเข้าเกณฑ์สอบสวนโรค หนึ่งร้อยสามสิบสอง คนตรวจไม่พบเชื้อ หนึ่งร้อยสิบหก คนรอผลตรวจอีก ห้า คน ปั๊มน้ำมันอ่วมนะคะยอดขายลดร้อยละสามสิบหลังเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ระบาดเจ้าของปั๊มน้ำมันปตท.ทับไทยถนนเลี่ยงเมืองอุบลราชธานีเปิดเผยถึงยอดขายน้ำมันภายในปั๊มว่าลดลงร้อยละสามสิบหลังเกิดการระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า พร้อมขอภาครัฐออกมาตรการช่วยเหลือผู้ประกอบการที่ได้รับผลกระทบจากการแพร่ระบาดด้วยค่ะ นายเสรีวงศ์สว่างพาณิชย์เจ้าของปั๊มน้ำมันปตท.ทับไทยถนนเลี่ยงเมืองอุบลราชธานีกล่าวถึงผลกระทบที่เกิดขึ้นจากการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ว่าสถานการณ์ขณะนี้ส่งผลให้บรรยากาศภายในปั๊มเงียบเหงาเนื่องจากลูกค้าเข้ามาใช้บริการลดลงโดยเฉพาะรถยนต์และรถจักรยานยนต์ที่เข้ามาใช้บริการเติมน้ำมันก็ลดลงถึงร้อยละสามสิบส่วนร้านต่างๆที่เปิดให้บริการภายในปั๊มน้ำมันอาทิร้านอาหารมียอดขายลดลงประมาณร้อยละสามสิบถึงห้าสิบ ยกเว้นยอดขายของร้านอเมซอนที่คงเดิมเนื่องจากลูกค้าส่วนใหญ่เน้นซื้อกลับบ้านอยู่แล้วทั้งนี้ร้านต่างๆภายในปั๊มน้ำมันจะต้องมีการปรับกลยุทธ์ด้านการให้บริการด้วยการให้ลูกค้าซื้อไปทานที่บ้านรวมถึงมีช้อนที่ใช้แล้วทิ้งเพื่อความปลอดภัยไว้คอยบริการลูกค้า ส่วนมาตรการดูแลและป้องกันการแพร่ระบาดนั้นทางปั๊มได้มีการอบรมพนักงานขายน้ำมันรวมทั้งพนักงานทุกส่วนที่เกี่ยวข้องให้มีความเข้าใจเกี่ยวกับการดูแลและป้องกันตัวเองตลอดจนการดูแลลูกค้าอย่างถูกวิธีเบื้องต้นได้ให้พนักงานสวมใส่หน้ากากอนามัยเพื่อป้องกันการรับเชื้อส่วนการจ่ายเงินค่าน้ำมันก็จะให้ลูกค้าวางเงินในตะกร้าสำหรับจ่ายเงินแล้วให้พนักงานหยิบตะกร้าไปให้แคชเชียร์นับและทอนเงินทำให้มีผู้ที่สัมผัสเงินมีเพียงแคชเชียร์เพียงคนเดียวแต่แคชเชียร์ก็จะต้องมีการล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์ตลอดเวลาเพื่อความปลอดภัยของตนเอง นอกจากนี้พนักงานจะต้องช่วยอธิบายให้ลูกค้ารับทราบและเข้าใจในนโยบายของปั๊มเพื่อความปลอดภัยของทั้งตัวลูกค้าเองและพนักงานของปั๊มด้วยเจ้าของปั๊มน้ำมันปตท.ทับไทยถนนเลี่ยงเมืองอุบลราชธานีบอกด้วยว่า จากสถานการณ์ที่เกิดขึ้นทางปั๊มเห็นใจและเข้าใจผู้เช่าพื้นที่เปิดร้านภายในปั๊มจึงลดค่าเช่าพื้นที่ให้ผู้เช่าครึ่งหนึ่งซึ่งก็คือในเดือนนี้ทางปั๊มลดค่าเช่าให้ร้อยละห้าสิบเพื่อเป็นการช่วยเหลือร้านต่างๆอย่างไรก็ตามทางปั๊มยังเป็นกังวลว่าสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ประกอบกับราคาน้ำมันที่ปรับลดลงอย่างต่อเนื่องจะส่งผลให้ประสบภาวะขาดทุนจึงอยากให้ภาครัฐออกมาตรการช่วยเหลือผู้ประกอบการปั๊มน้ำมันเบื้องต้นอาทิการเจรจากับธนาคารเลื่อนการชำระหนี้ออกไประยะหนึ่งอาจรวมถึงมาตรการด้านดอกเบี้ยเงินกู้เพื่อให้ผู้ประกอบการสามารถนำเงินส่วนนี้มาบริหารจัดการด้านอื่นๆเพื่อพยุงให้ปั๊มอยู่รอดภายใต้สถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อโรคชนิดนี้รวมถึงผู้ประกอบการสามารถดูแลและช่วยเหลือพนักงานที่ทำงานภายในปั๊มน้ำมันได้ด้วย
บ่เห็น
บรรยากาศทั่วไปภายในปั๊มนะครับ ก่อนก่อนและหน้าที่หลังมีเอ่อการระบาดของเชื้อโควิดเนี่ยแตกต่างกันพอสมควรนะครับ โดยที่จำนวนรถปริมาณรถที่เข้ามาในปั๊มที่มาใช้บริการนี่หายไปมากกว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ ครับผม ซึ่งผลกระทบตรงตรงตรงส่วนนี้ก็ก็ได้รับผลกระทบกับทุกส่วนของเอ่อกิจการในปั๊มน้ำมัน ไม่ว่าจะเป็นเซเว่นอีเลฟเว่นไม่ว่าจะเป็นอเมซอนไม่ว่าจะเป็นร้านอาหาร แล้วก็ส่วนของน้ำมันเองเนี่ยได้รับผลกระทบมากที่สุดครับผม
ขายต่อวัน
ยอดขายต่อวันเนี่ยตอนนี้เนี่ยส่วนของน้ำมันเนี่ยผลกระทบก็คือมากกว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับในในเนี้ยอาจจะเผลอๆอาจจะถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยซ้ำไปตอนนี้นะครับ ส่วนของยอดขาย Amazon ก็ยังก็ยังดีอยู่ เพราะว่า Amazon เนี่ยเอ่อส่วนใหญ่เน้นลูกค้าที่ซื้อกลับบ้านอยู่แล้ว เราก็ปรับตัวด้วยการที่ให้ลูกค้านี่ take away มากขึ้น แล้วก็ขออธิบายช่วยอธิบายลูกค้าให้เข้าใจว่าเอ่อเพื่อความปลอดภัยหรือเพื่อความเอ่อเพื่อความเพื่อการป้องกันการระบาดเนี่ยเราก็ขอให้ลูกค้าเนี่ยซื้อกลับบ้าน
อืม
มากกว่าที่จะนั่งทานที่ร้านครับผม ส่วนของร้านอาหารเราก็เราก็เน้นเอ่อการซื้อกลับบ้านมากขึ้นนะครับ
แล้วในส่วนของปั๊มอะคะ แล้วก็พนักงานปั๊มเรามีการ save ยังไงบ้างคะ
ส่วนของปั๊มและพนักงานปั๊มนะครับ เราก็ส่วนแรกเลยเนี่ยเราก็เรียกพนักงานขึ้นมาเอ่อประชุมอบรมในเรื่องของการป้องกันตัวเองของพนักงานก่อนนะครับ ว่าควรจะมีเอ่อการใส่หน้ากาก ควรจะล้างมือตลอดเวลา แล้วก็ควรจะเอ่อเว้นระยะห่าง แล้วก็ที่สำคัญก็คือการพูดคุยกันเอ่ออย่างใกล้ชิดหรือว่าการทานอาหารอย่างเงี้ยก็ก็ก็ให้ระมัดระวังก็คือกินร้อนเอ่อช้อนเนี่ยช้อนใครช้อนมันก็คือส่วนใหญ่ก็จะบอกเลยว่าเน้นอาหารจานเดียวไปเลยตรงเนี้ยแล้วก็ส่วนของการป้องกันของลูกค้าเองเนี่ยอย่างหน้าร้านเนี่ยเราก็ให้พนักงานเนี่ยใช้ตะกร้าในการรับเงินนะครับ รับเงินในที่นี้ก็หมายถึงว่าเวลาเอ่อลูกค้าจะจ่ายเงินเนี่ยเราก็ให้ลูกค้าเนี่ยวางเอ่ ธนบัตรหรือว่าบัตรเครดิตเนี่ยลงในตะกร้าซึ่งพนักงานเนี่ยจะเอาตะกร้าเนี่ยไปไว้ที่แคชเชียร์ พอแคชเชียร์ได้รับแคชเชียร์เนี่ยจะเป็นคนเดียวที่สัมผัสกับเงินตอนนี้ในระบบนี้ก็คือแคชเชียร์จะรับเงินเสร็จแล้วก็นับแล้วก็เงินทอนก็จะวางใส่ตะกร้า เสร็จแล้วเนี่ยพนักงานก็จะเอาตะกร้าเนี่ยไปให้กับเอ่อทางลูกค้าซึ่งพนักงานเองก็จะไม่ ไม่ได้สัมผัสธนบัตรเลยครับผม ส่วนของ เอ่ออื่นๆก็คืออย่างแอลกอฮอล์เจลอย่างหน้ากากอนามัยอย่างเงี้ยเราก็ ทางปั๊มก็ได้จัดให้ทั้งพนักงานและลูกค้าใช้อยู่ตลอดเวลาครับ ในส่วนของโต๊ะเก้าอี้อย่างเงี้ยเราก็จะให้พนักงานอย่าง Amazon อย่างเงี้ยเราก็จะให้พนักงานใช้ เอ่อช่วงแรกก็ใช้แอลกอฮอล์ช่วงหลังแอลกอฮอล์ขาดเราก็จะใช้ เดตตอลใช้ ไฮเตอร์อย่างเงี้ยผสมน้ำแล้วก็ฉีดทำความสะอาด กับโต๊ะกับเก้าอี้ครับเพื่อความสบายใจแล้วก็เพื่อป้องกันการแพร่ระบาดด้วยครับ
ช่วงนี้ชมรายงานพิเศษกินลูกชิ้นสบายใจแยกถ้วยน้ำจิ้มส่วนตัวป้องกันโรคโควิด สิบเก้า ค่ะ
ทุกวันที่หน้าร้านลูกชิ้นยืนกินอุทัยวัน ซึ่งเปิดขายตรงข้ามหงทองตลาดวารินชำราบ อำเภอวารินชำราบ จังหวัดอุบลราชธานี จะมีลูกค้าเข้ามาซื้อ และยืนทานลูกชิ้นที่หน้าร้านอย่างต่อเนื่อง แต่ในช่วงที่มีการระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ทางร้านก็มีการปรับกลยุทธ์รับมือ เพื่อความปลอดภัยของลูกค้า คือจากเดิมลูกค้าที่ยืนทานหน้าร้าน จะจิ้มน้ำจิ้มในถ้วยที่ทางร้านจัดให้ ซึ่งจะเป็นน้ำจิ้มแบบน้ำจิ้มรวมแต่ในช่วงนี้ทางร้านมีถ้วยเฉพาะให้ลูกค้า ซึ่งเป็นถ้วยพลาสติกขนาดเล็ก เมื่อทานเสร็จก็สามารถทิ้งได้เลยทันที คุณแม่บัวทองเจริญวงศ์เจ้าของร้านบอกว่า เพื่อความปลอดภัยและป้องกันเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ทางร้านได้ให้บริการลูกค้าที่ชอบยืนทานลูกชิ้น โดยแยกน้ำจิ้มใส่ถ้วยให้ ส่วนลูกค้าที่มาซื้อลูกชิ้นที่ร้าน ก็จะมีทั้งขาประจำและขาจรอย่างต่อเนื่องโดยมีทั้งซื้อกลับบ้าน และยืนทานที่หน้าร้าน จนกลายเป็นวัฒนธรรมการยืนทานลูกชิ้น ส่วนน้ำจิ้มของทางร้านก็แซ่บถึงใจ ด้วยสูตรน้ำจิ้มเฉพาะ ทางร้านมีให้เลือกสองรสชาติ คือรสเผ็ดมากและเผ็ดน้อย นอกจากนี้ยังมีผักและเครื่องเคียง ไว้บริการลูกค้าด้วย สำหรับราคาลูกชิ้นที่ร้านอุทัยวัน ขายเพียงไม้ละ ห้า บาทและ สิบ บาท ซึ่งมีให้เลือกหลากหลาย ทั้งลูกชิ้นเอ็นหมู เอ็นไก่ เอ็นเนื้อ ลูกชิ้นเนื้อ และลูกชิ้นปลา คุณแม่บัวทองบอกด้วยว่า ถึงแม้ว่าต้นทุนจะเพิ่มขึ้น แต่เพื่อความปลอดภัยของลูกค้า ทางร้านก็ยินดีให้บริการ ถือเป็นการร่วมด้วยช่วยกัน เพื่อป้องกันการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า
ร้านของเราอยู่ที่หน้าละหน้าบ้านของท่านนายกนะคะ แล้วก็ตรงข้ามกับหงไอร้านหงทองใหญ่ของวารินชำราบนะคะ ค่ะ
เห็นที่นี่มีการแยกถ้วยน้ำจิ้ม
ค่ะ ก็พอดีมีเชื้อโรคระบาดหนัก ก็เลยป้องกันตัวเราเองมั่งป้องกันลูกค้าให้ปลอดภัยนะคะ ก็ช่วยๆกันรักษา เอ่อความปลอดภัยค่ะก็ก็จะถามลูกค้าว่าทานที่ร้านหรือเปล่าคะถ้าทานที่ร้านก็มีถ้วยน้ำจิ้มแยกให้นะคะมีถ้วยเล็กถ้วยใหญ่ก็แล้วแต่ที่ประมาณแล้วก็มีจะแนะนำว่ามีลูกชิ้นหมู ลูกชิ้นปลาแล้วก็มีเกี๊ยวแต่ตอนนี้ทอดเกี๊ยวยังไม่ขึ้นค่ะ มีมีมีเกี๊ยวมีปลามีเอ็นทอดมีเนื้อทอดเนื้อไม้เล็กไม้ใหญ่ถ้าไม้ใหญ่ก็จะไม้ละสิบบาทแล้วก็มีฮอทดอกปลาหมึกด้วยค่ะมีปลาหมึกมี ฮอตโบนะคะ แล้วก็มีสโมกกี้ค่ะแล้วก็ถ้า จะเป็นไม้ใหญ่ก็สิบบาทไม้เล็กก็ไม้ละห้าค่ะรวมถึงตรงที่ซึ้งนะคะ ในเมื่อมันเกิด โรคภัยอย่างนี้เราก็ไม่รู้ว่าใครจะมามาติดใครจะไม่ติด ก็เลยทางสาธารณสุขคนก็เตือนให้พวกเรารักษาความปลอดภัยนะคะขอบคุณมากนะคะ ก็มีผลกระทบก็ คงมีอยู่หรอกแต่ก็ไม่เป็นไรค่ะก็คิดว่าพออยู่ได้ค่ะพอช่วยๆกันค่ะเพราะว่าเราก็ขายไม้ละห้ากับไม้ละสิบก็ไม่ขึ้นราคาค่ะ แต่ว่าทำยังไงก็ยังไงก็อยากให้ลูกค้าปลอดภัย ค่ะ ถ้าถ้าสมมุติว่ามัน มันสถานการณ์ดีขึ้นเราก็คงสบายใจ ค่ะ
ขณะที่ลูกค้าบอกว่าการยืนทานที่หน้าร้าน นอกจากจะได้ทานลูกชิ้นที่ทอดเสร็จร้อนๆ ยังได้พูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันระหว่างลูกค้าและแม่ค้าด้วย นางสาวเพชรรุ่งเบ้าทอง หนึ่งในลูกค้าที่ซื้อลูกชิ้นของทางร้านบอกว่า การที่ทางร้านมีถ้วยน้ำจิ้มแยกให้ ส่วนตัวรู้สึกสบายใจและปลอดภัยมากขึ้น โดยเฉพาะในช่วงที่มีการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ในขณะนี้
ปลอดภัยคือมันมีความเป็นส่วนตัวเราไม่ต้องไปจิ้มจิ้มรวมกันข้างในอาจบางคนอาจจะเป็นโรคติดต่อหรืออะไรก็ตามที่เราไม่ทราบมันจะแฝงมาจากไอ้ที่เรากัดแล้วก็จุ่มทีนี้ถ้าเรามีการแยกถ้วยน้ำจิ้มขึ้นมาปั๊บเราก็มาจิ้มทานอย่างเงี้ยของเราเป็นส่วนตัวเราจะรู้สึกปลอดภัยขึ้นนะคะ
ช่วงนี้ไปติดตามการรายงานราคาสินค้าผลผลิตทางการเกษตร ราคาทองคำและราคาน้ำมันกันค่ะ ราคาเนื้อปลา ปลานิลกิโลกรัมละ เจ็ดสิบห้า บาท ปลาดุกกิโลกรัมละ เจ็ดสิบ บาท ปลาช่อนกิโลกรัมละ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท ราคาเนื้อไก่ ไก่สดทั้งตัวกิโลกรัมละ แปดสิบ บาท เนื้ออกไก่กิโลกรัมละ เจ็ดสิบห้า บาท ปีกบนกิโลกรัมละ แปดสิบห้า บาท น่องสะโพกกิโลกรัมละ แปดสิบ บาท ราคาไข่ไก่ ไข่ไก่เบอร์ศูนย์ถาดละ หนึ่งร้อยสิบ บาท ไข่ไก่เบอร์หนึ่งถาดละ หนึ่งร้อยห้า บาท ไข่ไก่เบอร์สองถาดละ หนึ่งร้อย บาท ไข่ไก่เบอร์สามถาดละ เก้าสิบ บาท ราคาผัก ผักคะน้ากิโลกรัมละ สามสิบ บาท ผักกะหล่ำปลีกิโลกรัมละ ยี่สิบ บาท กระเทียมกิโลกรัมละ หนึ่งร้อยสิบ บาท หอมแดงกิโลกรัมละ หกสิบ บาท ราคาทอง ทองคำแท่งรับซื้อบาทละ สองหมื่นสี่พันสองร้อย บาท ขายออกบาทละ สองหมื่นสี่พันห้าร้อย บาท ทองรูปพรรณรับซื้อบาทละ สองหมื่นสามพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบ บาท แปดสิบแปด สตางค์ ขายออกบาทละ สองหมื่นห้าพัน บาท ขอบคุณ ดับเบิลยู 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 ดอท โกเทรดเดอร์ส ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช
ราคาน้ำมันดีเซล ยี่สิบ บาท เจ็ดสิบเก้า สตางค์ต่อลิตร เบนซินแก๊สโซฮอล์ อี ยี่สิบ สิบห้า บาท แปดสิบสี่ สตางค์ต่อลิตร เบนซินแก๊สโซฮอล์ เก้าสิบเอ็ด สิบแปด บาท ห้าสิบแปด สตางค์ต่อลิตร เบนซินแก๊สโซฮอล์ เก้าสิบห้า สิบแปด บาท แปดสิบห้า สตางค์ต่อลิตร ขอบคุณที่มา ออยไทย ดอท บล็อกสปอต ดอท คอม
ไปติดตามชมข่าวพยากรณ์อากาศประจำวันกันค่ะ จังหวัดอุบลราชธานีอากาศร้อนโดยมีฝนฟ้าคะนองร้อยละสิบของพื้นที่ กับมีลมกระโชกแรงบางแห่ง ลมตะวันออกเฉียงใต้ความเร็ว สิบถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง คาดว่าอุณหภูมิสูงสุดบ่ายวันนี้ประมาณ สามสิบเจ็ด องศาเซลเซียส อุณหภูมิต่ำสุดเช้าพรุ่งนี้ประมาณ ยี่สิบหก องศาเซลเซียส วันนี้ที่หาดคูเดื่ออำเภอเมือง ดวงอาทิตย์ตกเวลา สิบแปดนาฬิกาสิบสองนาที วันพรุ่งนี้ที่ผาชนะใดอำเภอโขงเจียม ดวงอาทิตย์ขึ้นเวลา ห้านาฬิกาห้าสิบหกนาที ช่วงนี้ขอขอบคุณ New เอ็ม จี Extender กระบะพันยักษ์ให้มากกว่าความแกร่งนะคะ และยังขอขอบคุณช่อง YouTube PRADAPAZAB พาแซบทุกอนูทุกภาค ติดตามได้ทางเพจ PRADAPAZAB ค่ะ และคุณผู้ชมสามารถติดตามชมข่าวท้องถิ่นจังหวัดอุบลราชธานีได้ทางเพจ สถานีข่าว V Cable ที วี อุบลนะคะ นอกจากนี้ยังรับชมได้ทางช่อง สี่สิบห้า สี่ แซด News ภาคอีสาน เอช ดี จานดาวเทียม ไอ พี เอ็ม หรือว่าจานสีส้มนั่นเองค่ะ วันนี้หมดเวลาลงแล้วนะคะ ขอบคุณสำหรับทุกๆการติดตามรับชมค่ะ สวัสดีค่ะ
สนับสนุนรายการโดยเป๊ปซี่ซัมเมอร์ซ่าคว้าทองมูลค่า สิบ ล้านบาท
ที่ละโอ้ยผักนะโหด พี่น้อง สั่นสะเทือนมากตอนนี้ สวัสดีทุกคน <laughs> พ้อกับปราดาพาแซบอีกแล้วในช่วง ปรุงให้แซบกับปราดาน้องมนิกา มายังมาสาวเขาก็เฮ็ดกับข้าวคือเก่าพี่น้องมื้อนี้จะมาป่นปลาเนาะผู้ที่ว่าปราดาจะมาป่นปลานี่เลย ปลาบู เนาะเราจะมาป่นปลาบูพี่น้องแล้วก็จะมาเนี่ยมะเขือนำเพราะว่าจะเป็นอาหารอีสานที่ทุกคนอยากกินอย่างแน่นอนแล้วก็จะปรุงให้แซ่บอย่างไรต้องมาเบิ่งวิธีการเฮ็ดกับประดานะพี่น้องเนาะมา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 ก็ต้องให้น้ำมันเดือดจัดนะพี่น้องเนาะเราก็จะเอาปลาลงนี่คือปลาบูที่ประดาเสียขี้เรียบร้อยแล้วก็แผ่ปากมานำเนาะเราจะได้กินแซ่บๆแล้วก็บ่มีกินข้าว เขาจะใส่ในหม้อเลยเพราะว่าน้ำมันเดือดแล้ว พอปลากระตายเรียบร้อยแล้วเนาะ อ่าตัวนี้นะจ๊ะ เขาจะปิดฝาไว้นะพี่น้องเนาะเพราะว่าจะให้มันเดือดคงที่แล้วก็อุณหภูมิใส่ได้เพราะว่าปลามันจะเนื้อนุ่มนะพี่น้องเนาะ ตอนนี้น้ำกระเดือดได้ที่นะพี่น้องเนาะแต่ว่าปลาดากะจะ มีการซุปมะเขือน้ำเนี่ยมะเขือภาษาอีสาน ก็คือปลาดากะซื้อมะเขือมานะพี่น้องเนาะจะเป็นมะเขือ แบบนี้เลยเนาะนมบางไงนี่มะเขือ ซื้อมาสิบบาทแต่ว่าแบ่งมันเนี่ยมะเขือห้าบาทพี่น้องก็คือมีจักหน่วยหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดประมาณแปดหน่วยเนาะพี่น้องเนาะก็คือห้าบาทนั่นเองส่วนปลาปลาดาก็ซื้อมาซื้อมาแปดสิบบาทก็จะประมาณยี่สิบบาทเนาะอยู่ที่นี่คือรวมแล้วเฮ็ดอาหารมื้อนี้เนาะก็ยี่สิบห้าบาทก็อิ่มทั้งบ้านเนาะกินทั้งครอบครัวนี่คือปรุงให้แซ่บอ่ะตอนนี้น้ำเดือดแล้วเดี๋ยวปลาดาจะเอามะเขือลงไปนะพี่น้องเนาะมะเขือก็ประมาณ หกเจ็ด หน่วย อ่าทิ้งลงไปนะจ๊ะใส่ในหม้อเลยจ้าแบบนี้เนาะใส่ในหม้อ และที่สำคัญที่ขาดบ่ได้พี่น้องนี่คือ ตะไคร้หรือว่าภาษาอีสานเรียกว่า สิงไคเนาะเฮาก็ต้องใส่เพราะว่าดับกลิ่นนะดับกลิ่นคาวของปลานั่นเองอ่ะถิ่มลงไปนี่คือ การต้มปลาป่นแล้วก็ต้มบะเขือเนียนเนาะหรือว่าซุปมะเขือเขาก็จะต้มในหม้อเดียวกันได้ ตัวนี้เขาจะหนึ่งทานพี่น้องเพราะว่าความหอมของทานเนาะกระจาย เฮ็ดให้การปรุงอาหารของเฮาเนี่ยมีรสชาติที่ดีเนาะ และเครื่องปรุงเนาะที่เฮาจะมาปรุงรสให้แซ่บของประดาก็มีหนึ่งอย่างคือเก่านะพี่น้องเนาะนั่นคือการใช้นี่เลยซีอิ๊วขาวตาเห็ดหอมใส่คือเก่าเนาะพอประดาก็ใส่มาหลายเมนูแล้วก็คือ ขวดเดียวจบครบในการปรุงอาหารนั่นเองเนาะ เดี๋ยวประดาก็จะใส่เครื่องปรุงไปพร้อมกันเลยเนาะพี่น้องเนาะ ตัวนี้เลยใส่เครื่องปรุงไม่ต้องเยอะเนาะ หอมมากทุกคนหอมมาก มือที่ล่ะมะเขือกำลังจะสุกปลากำลังจะสุก ตอนนี้ปลากระสุกแล้วบักเขือกระสุกแล้วเราจะมาปรุงหม้อนะพี่น้องเนาะแล้วเราจะมาป่น อ่าตัวนี้สุกแล้วนะจ๊ะ อ่าเอาไว้นี่ก่อนแล้วประดาก็ยังจะมีการลวกผักเนาะพอดีว่าประดามีผักขมเราจะลวกกินกับป่น อ่าตัวนี้ข้างหม้อไหม้พี่น้อง แล้วก็ตัวนี้จะเป็นผักเนาะผักขมที่มาจากสวนปลอดสารพิษ เราก็จะมาลวกเดี๋ยวให้น้ำมันเดือดก่อนก่อนเราจะมาลวกเพราะผักขมบักหลายหนึ่งแล้วแบบนี้ถ้าลวกปุ๊บมันก็จะสุกมันก็จะยุบเนาะพี่น้องเนาะมันก็จะยุบพอดีกินขั้นตอนแรกนะพี่น้องตอนนี้เราจะมาป่นแล้ว เราจะมาตักปลาออกก่อนเนาะ เขาเรียกว่าปลาบู่นะจ๊ะ ปลาบู่ทอง อ่าตัวนี้ปลาบู่ทองสองโต เราจะมาตักปลาก่อนเพราะเราจะมาป่น อ่ะเตรียมโคกพี่น้องโคกกับสากพร้อม โคกกับสากพร้อมแล้วนะจ๊ะเราก็จะมาป่น ตัวนี้กำลังห่อน ตัวนี้ก็เอาปลาใส่เลยจ้าปลาใส่โคกนี่คือวิถีชีวิตของประดาเด้อพี่น้อง มวลหลายมีความสุขในการทำอาหารอยู่ที่ครัวเนาะ ครัวบ้านนอกแบบนี้แหละหลายๆคนก็อยากจะสัมผัสแบบนี้ ตัวนี้มีแต่เนื้อมันนะพี่น้องเนาะก็คือระมัดระวังเรื่องของก้างปลานำเพราะว่าถ้าเราเฮ็ดแล้วมีก้างปลามันก็จะติดคอเราเนาะแต่ว่าตอนนี้ปลาดาเบิ่งแล้วก็เอาก้างออกเบิดแล้วเนาะพี่น้องเนาะเอาเอาก้างออกเบิดแล้ว ตัวนี้ก็มีแต่เนื้อเนาะใส่ในโครกเนี่ยคือก้างมันจังซี่เราก็เอาออก มีผักเตรียมไว้นำเพราะว่าเราจะป่นเราก็ต้องใส่พวกผักหอมเนาะปลาดากะเตรียมผักหอมกุ้งเนาะผักหอมกุ้งตัวนี้นะจ๊ะที่ใส่ละหอมละมีหอมบัวเนาะหอมบัวนำกับมีแล้วก็ ผักหัวเปหรือว่าผักหอมเปที่บ้านเฮาเอิ้นแล้วก็มีสะระแหน่ด้วยนะจ๊ะตัวนี้เป็นสะระแหน่เนาะหรือว่าผักขะแยะบ้านเฮาภาษาอีสานเอิ้นนี่คือผักจะมาใส่ป่นนำแล้วก็มาใส่เนี่ยมะเขือนำตอนนี้เฮาก็จะมาตำก่อนนะพี่น้องเนาะตำป่นก่อน ตอนนี้เราจะมาตำป่นก่อน นี่คือวิธีตำเนาะตำป่นมันที่พุ่น เด็ดทีค่ะพี่น้อง เสียงตำอะกินขาดแล้วเนาะเสียงตำป่น แขกสั่นสะเทือนไปในวงการ สั่นสะเทือนไปในวงการเลยจ้า แล้วก็ใส่ หอมบัวเนาะผักหอมบัวตัวนี้จ้ะ กระเด็ดลงไปบ่ต้องเอามีดตัดหรอกเอามือนี่แหละตัดดีที่สุดแล้ว คนลงไปจ้าตามตามตาม และการขั้นตอนต่อไปเราจะใส่พริกลงไปพี่น้อง ตัวนี้พริกป่นไม่ต้องใส่หลายเนาะใส่นิดเดียว ใส่แค่นี้ก็พอแล้วเพราะว่าปลาดากับบ่ค่อยกินเผ็ด เนาะ นี่เลยพี่น้องนะ มันก็จะตำแบบนี้เห็นบ่ นี่คือปลาในโคก แล้วก็ใส่น้ำเนาะ ตัวนี้ก็จะเป็น น้ำที่เราต้มเนาะกับปลาเขาเรียกว่าน้ำซุป เนาะมันจะบ่ยาก <laughs> น่ากินไหมล่ะ อ่าคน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 ลงไปเนาะ เชฟแบบชาวบ้านมากๆตัวนี้ป่นปลากับเรียบร้อยพี่น้องป่นปลาของประดาเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวจะหาถ้วยมาใส่ เดี๋ยวใส่เบิ่งนี่คือหน้าตาของ ป่นปลาเนาะ พี่น้อง นี่คือหน้าตาของการป่นปลา เอาน้ำใส่อีกนิดนึงเนาะเขาเรียกว่า ล้างหน้าครก ตัวนี้เลย อ่าบ่ต้องใส่น้ำหลายป่นแต่ใส่น้ำหลายมันก็จะบ่แซ่บเนาะเพราะว่า น้ำมันจะ บ่ข้นเราต้องเฮ็ดป่นน้ำข้นบ่ต้องน้ำใส อ่าโอเค ตอนนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะเสร็จเรียบร้อยป่นปลาจ้านี่เด้อป่นปลาพี่น้อง สุดแล้ว ป่นลงไปจ้าตามตามตาม บางทีหลับโอ้ยผักเนาะโอ้ย พี่น้อง สั่นสะเทือนมากตอนนี้